เปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปียกเองที่ยิ้มหวานหวานไงมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อย มันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
เปียกคนละซิกแล้วให้ตายเปียกคนละซิกแล้วให้ตายซิกจนไปหน้า ไม่เป็นมนุษย์แล้วก็ยังเดินเข้ามา ไม่หยุดละซองเปิดมงคนเปียกไปจะดีกว่าเรื่องที่มันแล้วแล้วก็อย่าได้ค้างคาเดี๋ยวสองจะหาว่าน้าไม่เตือนไม่ได้นะ
เปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปียกเองที่ยิ้มหวานหวานไงมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปียกเองที่ยิ้มหวานหวานไงมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปียกเองที่ยิ้มหวานหวานไงมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อย มันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
เปียกคนละซิกแล้วให้ตายเปียกคนละซิกแล้วให้ตายซิกจนไปหน้า ไม่เป็นมนุษย์แล้วก็ยังเดินเข้ามา ไม่หยุดละซองเปิดมงคนเปียกไปจะดีกว่าเรื่องที่มันแล้วแล้วก็อย่าได้ค้างคาเดี๋ยวสองจะหาว่าน้าไม่เตือนไม่ได้นะ
เปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปียกเองที่ยิ้มหวานหวานไงมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปียกเองที่ยิ้มหวานหวานไงมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปียกเองที่ยิ้มหวานหวานไงมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อย มันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
เปียกคนละซิกแล้วให้ตายเปียกคนละซิกแล้วให้ตายซิกจนไปหน้า ไม่เป็นมนุษย์แล้วก็ยังเดินเข้ามา ไม่หยุดละซองเปิดมงคนเปียกไปจะดีกว่าเรื่องที่มันแล้วแล้วก็อย่าได้ค้างคาเดี๋ยวสองจะหาว่าน้าไม่เตือนไม่ได้นะ
เปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปียกเองที่ยิ้มหวานหวานไงมองคนเปิดประตูให้เเปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปียกให้พี่ยิ้มหวานๆไง
เปียกคนละส่งซิกแล้วให้ตายเถอะเปียกคนละส่งซิกแล้วให้ตายเถอะซิกจนไปหน้าของกูไม่เป็นมนุษย์
ที่หลงรักเธอเก่าแล้วนะแม่ยอดยายี
โอ้ยดังใจ
โอ้
โคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดทุกคนจะเมาจัดเดินใส่อย่างแบดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพึ่งพับพุ่งวับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องตุ๊กตาแดนแปดใส่แว่นดำชูมือต้องแดนไล่จะหมับลงตีนมาแล้วอยู่เงยหน้าสู่แสงแสง แกงแกงมีตัวเปิดตัวแทงแทงเต็มกระเป๋าแรงแรงแรงปล่อยคืนนี้แบบแบดแบดเดินยำอย่างแรงแรงทั้งที่รู้พรุ่งนี้แหงหัวระน้ำเป็นฟ้าแดงแดงแดง รู้จักอะ อย่าเกะกะ
หลบซามูไรไงไอ้สัสโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพึ่งพาผู้ว่าแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จะขมับลงตีนมันแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสงวิ่งรู้จักอะสมเด็จแค่น้องเข้าใจอะกากตดอย่าเกะกะหลบซามูไรไงไอ้ โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพึ่งพาผู้ว่าแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จะขมับลงตีนมันแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสงเธอหน้าบึ้งเป็นแกงแกงเย็นโนเปิดโนแทงแทงดึงกระเป๋าแรงแรงแรงต่อยเป็นทีแบบแบดแบดเธอคำรับอย่างแรงแรงทั้งที่รู้พรุ่งนี้แหงหัวระดับอย่างแบดแบดเจ็บ แบดซิ่ง สมเด็จแค่น้องเข้าใจอะกะ อย่าเกะกะหลบซามูไรไงไอ้สัสโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพึ่งพาผู้ว่าแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จะขมับลงตีนมันแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสง
เวลาหาแมว
ล้างบ้านนะครับ
จะ เติมน้ำให้ปอ
ย้ายไปไหนครับ
อายเขา
มันเป็นคอนเทนต์
ไม่เอา อายเขาไม่เอา ไปเอาไปเก็บ อายเขา
สัพพีติโยวิวัชชันตุอายุวัณโณ สุขัง พลัง ภวิตลังพลมังสุขัง
น้าขับรถมาคนเดียว
ใช่
ตีสตังค์อย่างห้องกระเป๋าหน้าเหมือนตังค์สักบาทอีกไปไหนหมด อุ้ยร้องชาวละใจอ่ะ นักล่องมานักนาน
เจ้าหมูมันทั้งนั้นมันนั่ง หมูมันนั่ง
มามามา มันกลับมาละ ไปหากูว่าจะแน่
เอาใจไปนู่น
ก็งงกับมันไง
อ่ะ ไป เริ่มร้อนแล้ว
ปะ มาละ
วันนี้ขนมอะไรดีสุดครับ
อะไรนะมันชื่ออะไรวะ
บานาฟี่
บานอฟฟี่ มีที่ฉีดน้ำละ
ระวังลื่นนะ
ไม่มา
เดี๋ยวก็มา
ไปไหนแล้วไม่รู้ แต่กว่าจะมาเนาะ